สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดข่าวนะคะ เกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลหลักฐานจากนักข่าวสายทหาร ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะนะคะ ก็คุณวาสนานานุ่วมนะคะ ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลให้เรารับทราบนะคะ ตามตะเข็บชายแดนนะคะ ที่ตอนนี้เนาะกำลังมีประเด็นกันแบบระอุเลยค่ะ ไทยกับเขมรนี่แหละค่ะ อย่างพม่าเขามีปัญหากันในประเทศเขาใช่ไหมคะ เขาไม่ได้มารุกรานเรานะคะ แต่มันก็มีการบินโฉบไปมาหน่อยหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ไทยเราก็ขึ้นไปนั่นแหละค่ะเนาะ อุ้ยเสียงฟ้าร้องนะคะ ฝนจะตก ทีนี้ ตามตะเข็บชายแดนเขมรเนี่ยเรามีประเด็นกันมากมาย เพราะผู้นำเขมรนะคะ ทั้งสองคนทั้งอดีตทั้งผู้นำปัจจุบันเนี่ยนะคะ อยากจะได้ผืนแผ่นดินไทยเรานี่แหละนะคะ ตามตะเข็บชายแดนคือ ได้คืบเอาศอก ได้ศอกเอาวา ตามที่โบราณเราพูดไว้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือตอนนี้ตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทยเราเนี่ย ที่ลุกล้ำเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หรือจะเป็น หกร้อยห้าสิบ เมตร ก็แล้วแต่เนี่ย ที่ยังปักปันไม่เสร็จ แต่ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรน่ะมันเป็นอธิปไตยของประเทศไทยที่ล้ำเข้ามานะคะ มีการวางทุ่นน้อยหนาไว้เต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยข้องใจนะ ไอ้คนที่บอกว่า นะคะ เราเคลียร์กันได้ เราคุยกันได้ ไม่มีปัญหาอะไรคุยกันบ่อยนะคะ พูดจาพูดคุยกัน เสมอว่างั้นเถอะ เออไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไปเตะตะกร้อด้วยกันน่ะ คุยกันแบบไหนกับเพื่อนซีอ่ะ ให้เขมรวางทุ่นน้อยหนาเต็มไปหมดตามตะเข็บชายแดนน่ะ แม้แต่อยู่ในฝั่งไทยน่ะ ที่ลุกล้ำเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรน่ะ คือไม่ยอมถอย และยังมีการวางทุ่นน้อยหนาลงแบบนั้นน่ะ โอ้โห คุยกันแบบไหนเนี่ยนะคะ แล้วทำไม อย่างว่าแหละ พอทหารไทยเรานะคะ ที่วันที่ยี่สิบแปดน่ะ ไม่ไม่ได้เด็ดขาดไง นะคะ ไม่ได้ผลักเขาออกไปหมดไง ไม่ได้ผลักเขาออกไปจากแผ่นดินไทย นะคะ ดันหยุดระหว่างกลางเขาแค่ยกหูขึ้นมาแล้วก็หยุดกันเลยเนี่ย ยังไม่ทันผลักดันเขาออกจาก ผืนแผ่นดินของตัวเองเนี่ย แทนที่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะทำให้เสร็จเรียบร้อยไปเลย ก็คือผลักดันให้เขาออกไปก่อนเลย ค่อยหยุดยิงใช่ไหมคะ หากจะเจรจา แต่นี่คือแค่เขายกหูกิ้งหนึ่ง เขายังไม่ได้ถอยออกจากพื้นที่ของตัวเองด้วยซ้ำไปอ่ะ นะคะ ก็หยุดกันน่ะ อันนี้มันคือความที่เราเสียเปรียบตรงนี้แหละนะคะ ยังไม่ได้แผ่นดินของตัวเองคืนมาเลยเนี่ย ตอนที่เขายึดไปร้อยห้าสิบเมตรน่ะ ที่เขา นะคะ ตอนนี้ก็คือวางน้อยหนาเต็มไปหมดแล้วอะแล้วจะทำยังไงจะได้ตรงนั้นคืน ก็มีทางเดียวนั่นแหละค่ะ แล้วท่านก็ประกาศออกมาแล้วเนาะนะคะมายเลิฟเจยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะคะ ฝากคนไทยทุกคนแหละค่ะ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ค่ะ ยิ่งโอ้ยมายแล้วเป็นผู้ชายหน่อยไม่ได้เนาะ นะคะ เป็นผู้ชายเป็นวัยรุ่นหน่อยไม่ได้เนี่ย จะสมัครไปเลยแหละค่ะ ถ้าบ้านเมืองเรามีปัญหาแบบนี้ลงสมัครทันทีเลยแหละ พร้อมไหม พร้อมรับไหม จะสมัครทันทีเลยแหละค่ะ แต่นี่เราแก่แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนี่ย แต่เราก็ห่วงบ้านเมืองของเรา ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เป็นหูเป็นตานะคะ ยิ่งนะคะ ตอนนี้เยอะแยะไปหมด อย่าลืมว่าเขมรเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยเราเกือบสองแสนใช่ไหมคะ อันนี้คือสองแสนในในรายชื่อนะ แต่ไอ้ที่เข้ามาลักลอบเข้ามาน่ะนะคะ แล้วที่ไม่ได้ลงทะเบียนทำงานน่ะ เข้ามาตามครอบครัวนะปาไปกี่แสนล่ะนะคะ บางคนเข้ามาก็มาขอทานนั่นแหละ แกล้งนะคะ แต่งตัวมอมแมมเหมือนอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็บางคนก็นะคะ พิการจริง แต่ไทยเราก็ควรผลักดันให้เขากลับไปที่ประเทศของเขานั่นแหละ คนเหล่านั้นที่ไม่ได้มาทำงานโดยตรงอะเพราะว่าตอนนี้มันเยอะมากมายเหลือเกินนะคะ ทั้งเขมรทั้งพม่านั่นแหละค่ะ คือเต็มไปหมดทั้งทุกประเทศเนี่ย หลายๆประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ย มันเกินเกือบจะเกินครึ่งหนึ่งของคนไทยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ รวมทุกประเทศนะนะคะ เนาะ อันนี้มายเลิฟเจไม่รู้ตัวเลขหรอกค่ะ แต่ว่าเรามองเห็นว่าเข้ามาเยอะเหลือเกินนะคะ ทุกคนก็อยากให้ผลักดันคนเหล่านั้นออกไป และคนที่มีประเด็นกับประเทศไทยเนี่ย <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ คันคอค่ะทุกคน ขอดื่มน้ำหน่อย นี่แหละค่ะ ยิ่งยูทูบเบอร์ของเขมรที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะคะทำคลิปด่า ด่าคนไทย ด่าทหารไทยนะคะ เหยียบธงชาติไทยเนี่ย ไม่ควรจะให้อยู่ในแผ่นดินไทยนะคะ ควรจะเอาออกไปจากประเทศไทยได้แล้วคนเหล่านั้นน่ะนะคะ เมื่อมาทำงานก็คือต้องทำงาน ถ้าคุณรักบ้านเมืองของคุณ คุณก็ต้องกลับไปนะคะ บ้านเมืองของคุณนั่นแหละ ไม่ใช่มาอยู่เมืองไทยแล้วด่าเมืองไทย ด่าคนในประเทศไทย ทั้งๆที่ตัวเองทำมาหากินในประเทศไทยนั่นแหละค่ะ เนี่ย กลับมาตรงที่คุยกันนักหนาเนี่ย คุยยังไงก็ไม่รู้นะคะ แม้แต่จะยืนยันแผ่นดินของตัวเองยังไม่กล้ายืนยันเลย นักข่าวถามเดินหนีเนี่ย ก็แย่แล้วนะนะคะ พออยู่ในที่ประชุมในสภาทำอะไรคะ นะคะ ไม่ได้ใส่ใจแม้แต่ คนที่ไปปรึกษางานเนี่ย คนที่ไปพูดไปคุยเรื่องงานเนี่ย เวลาเดินคุย ก็คุยด้วย อืออืออย่าพยักหน้าไม่รู้ เข้าใจหรือเปล่า จนเขาตบมือว่าคุยเนี่ย อย่ามัวแต่ห่วงเล่นโทรศัพท์อ่ะ ฟังผมบ้าง ถ้าถ้าพูดได้เต็มปากก็ฟังฟังก่อน เดี๋ยวค่อยเล่น กำลังปรึกษาเรื่องงานกำลังคุยเรื่องงานเนี่ย ประมาณนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องต้องตบมือให้ให้หยุดเดินนะให้ให้ฟังหน่อยนะ ความเป็นผู้นำมันไม่มีเลยอะนะคะ และการที่จะเอ่ยปากว่าคุณลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทย เพื่อยืนยันให้เป็นหลักฐานว่านั่นคืออธิปไตยของประเทศไทยเนี่ย คุณยังไม่กล้าเลย อ่ะไม่ได้เอายาฉีดยามาอีกแล้วนะคะแมลงวันเต็มไปหมดเลยเนี่ย นะคะ เปิดประตูมันก็เข้านะคะ เปิดประตูรับแอร์เรานี่แหละ นะคะ พอรับแอร์ก็ไม่ได้ฉีดยาเขา มันก็เลยบินว่อนนะคะ ทุกคน เออนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ เราอยากจะ บอกผ่านไปว่ารัฐบาล คุณเป็นรัฐบาลของประเทศไทยเนี่ย อาศัยมาทำงานแล้วก็ เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย สิ่งสำคัญก็ต้องรักษาอธิปไตยของประเทศไทยด้วยเนี่ย เมื่อเพื่อนบ้านรุกรานเนี่ย ล้ำเข้ามาในแผ่นดินของตัวเองเนี่ย ต้องยืนยันชัดเจนสิ ขนาดคนที่เขาลุกล้ำอธิปไตยไทยแท้ๆเขายังยืนยันชัดเจนเลยอะนะคะ ทั้งๆที่ลุกเข้ามาตั้งร้อยห้าสิบเมตรน่ะในผืนแผ่นดินไทยน่ะ ก็ยังพูดเปล่าๆว่าของเขาของเขา แล้วทำไมเราไม่แย้งว่านั่นมันคือของเราเนี่ย อย่าลืมนะคะ ทุกคนที่เป็นคนไทย ต่อให้ประชาชนอย่างเราเนี่ย ยืนยันอธิปไตยตัวเองแค่ไหน ทหารยืนยันแค่ไหน แต่ถ้ารัฐบาลที่ผู้เป็นผู้นำประเทศเนี่ย ไม่เอ่ยปากสักเอะเนี่ย เขาก็เคลมไปแล้วค่ะ ทำยังไงให้จะอ้าปากของรัฐบาลได้เนี่ย จะอ้าปากนายกอ้าปาก รัฐมนตรีกลาโหมให้ยืนยันว่า นี่คืออธิปไตยของประเทศไทย คุณลุกล้ำคุณต้องถอยออกไปเนี่ย ในเมื่อเขาไม่อ้าปากเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้ค่ะ ไม่รู้ผลประโยชน์มันคับปากหรือเปล่า นะคะ มันอ้าไม่ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ในส่วนนั้นน่ะ มันไม่ใช่ผลประโยชน์ในประเทศหรือเปล่า เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันถึงไม่กล้าที่จะเอ่ยปากว่านั่นคืออธิปไตยไทยของประเทศไทยคุณถอยออกไป เนี่ยแหละค่ะ มีรัฐบาลผู้นำเอื้อต่างชาติ เอื้อเพื่อนบ้าน มันก็จะได้เป็นผู้นำ ที่ทำให้บ้านเมืองเราวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รำคาญกับไอ้แมลงวันมันบินนี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวต้องฉีดยาพรุ่งนี้ เดี๋ยวฉีดยานะคะ เดี๋ยวจะฆ่าแมลงวันแทนแล้วเนี่ย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ